นายเจเลสุขประเสริฐครับ
อ้าวจะเรสุขประเสริฐ ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพเหมือนเดิมเหรอ
ครับไม้ชาครับเรื่องการงานไม่ ราบรื่นครับไปทำงาน
การงานการเงินไม่ราบรื่น ชีวิตไม่ดีขึ้นเลยเคยครั้งที่แล้วแก้ไปให้ใคร
100 วันให้เจ้าที่ครับแล้วก็สรรพสัตว์แล้วก็กุมารครับ
เจ้าที่สรรพสัตว์และกุมารได้ไป100 วันแล้วยังติดขัดอยู่เป็นเพราะอะไร มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการขุดดินใช่ไหม
ขับรถแมคโครครับ
ท่านเทวดามีกรรมอะไรติดเพิ่มเติมหรือเปล่า
มือไม้มือชาเหมือนกันครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้เลยนั่นแหละหนาของเก่าได้บุญไม่ครบนั่นแหละค่ะ
ว่าแล้วไง
ไม่ตั้งใจภาวนากันนั่นแหละ
อ๋อคือไม่ได้ตั้งใจจริงจังเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชีวิตเลยจึงแย่นั่นแหละหนาจึงไม่ดีขึ้นอย่างที่ทันตาเห็นเป็นเช่นนี้หนาแหละท่านแล
ช่วยงาน วัดวาอารามมีส่วนในการ ที่จะทำให้เบาบางลงบ้างไหม
ไม่ได้ท่านเอ๋ยเขาต้องภาวนาจิตเลยนั่นแหละหนาเพราะกรรมของเขาก็มากมายคราสัตว์มากมายหนาตายเพราะเขาอันมากเอ๋ย
ตายเกิดจาก
ครับเขาช่วยงานแล้ว เขาจะช่วยเวลาว่าง
ฆ่าโดยปกติหรือตายเกิดจากการขับรถ
เกิดจากการขับรถแหละท่านแล
สวยเลย
ทำกันแท้ทั้งป่างูนั่นแหละหนออันสัตว์เล็กสัตว์น้อยนั่นแหละพอ
บางทีสระน้ำหลวงพ่อ
มากมายกันหนอแหละท่านแล
ถมสระเนี่ยปลาเต็ม งูเยอะ
และคนทำอาชีพนี้จะทำยังไงเพื่อจะหลีกเลี่ยงได้บ้าง
ทุกอย่าง
กรรมใครกรรมมันท่านเอ๋ยสุดแล้วแต่ใครเลยพิจารณาหนาว่าเรียกไม่ได้ก็ชดใช้กรรมกันแหละค่ะนี่แหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
ไอ้เพี้ยไม่ขับเลยกู และจะมาทำประโยชน์ให้กับวัดวาอารามจะมีอะไรลดหย่อนผ่อนโทษบ้างไหม
กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญน่ะท่านเอ๋ยหากว่าเราทำบุญเลยนั่นแหละนะเราทำมากภาวนามากแหละครับเราก็สามารถหนีกรรมได้เช่นกัน
หรือจะมีวิธีอะไรในขณะที่ก่อนจะลงมือทำมีการจุดกล่าวจุดธูปจุดเทียนบอกสรรพสัตว์ช่วยกรุณาหนีไปไหนก็ไปเหอะ จะได้ช่วยอะไรได้บ้างไหม
ช่วยได้แหละท่านเอ๋ยดีกว่าเลยไม่ทำนั่นแหละนะอย่างน้อยเราได้บอกแล้วสิครับแต่พวกเขาหนาไม่หนีกันนั่นเอง
มีโอกาสที่จะพูดง่ายเตือนแล้วฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
พรุ่งนี้จะจุด เขาเรียกว่าจะฉีดยาไล่แมลงแล้วแมลงทั้งหลายออกไปมีเวลา24ชั่วโมง ถ้ารู้แล้วไม่ออกถือว่าฆ่าตัวตายไม่มีกรรมติดตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยก็มีเลยอยู่แหละหนาแต่ไม่ได้สาหัสกันแหละครับแต่ก็ยังมีกันหนาฆ่าใช่ไหมเล่าแล
ไม่มีเจตนาแต่ว่าก็จะมีกรรมติดตัวเบาบางลงไปตามลำดับใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าเคยเอ่ยบอกแล้วสินะก่อนจะทำการงานอะไรค่ะที่เกี่ยวกับเบียดเบียนนั่นแหละนะให้จุดธูปบอกกล่าวกันนั่นเลยหรือมีใบสีเลยบอกกล่าวนั่นแหละหนอ ขอพระคุณพระแม่ธรณีพอให้ท่านหนอเปิดทางเปิดโอกาสแล
เมื่อได้เงินมาแล้วทำบุญทำทานให้สรรพสัตว์นี้จะลดหย่อนผ่อนโทษบ้างได้ไหม
ท่านเอ๋ยบุญผ่อนโทษนั่นแหละหนาก็ทำได้แต่ไม่หมดนั่นแหละครับควรจะใช้จิตหนาแต่ท่านแล ไม่ควรเอาเงินทองมาฟาดกันควรใช้จิตนั้นนั่นแหละหนออันถูกต้องเอาทางถูกนั่นแหละพอใช้จิตหนอบุญหนออันใหญ่แล
ก็ถือว่าต้องมีสติและลึกไว้เสมอว่าเราจะไม่เบียดเบียน เราจะไม่เข็นฆ่าแต่หน้าที่การงานอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนก็ขอโทษขอขมาขอชดใช้กันไปตามเหตุตามปัจจัยจะช่วยได้มากใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำให้ถูกต้องเลยนั่นแหละนะเมื่อทำไปแล้วให้รับรู้นั่นแหละครับหากยังมีกำหนาต้องเข้าใจอันสัตว์บางตัวใช่ไหมท่านไม่เข้าใจในสิ่งที่อ้างหนอยังมีจิตอาฆาตกันแหละพอแต่เราหนอก็อ้างได้ว่าขออภัยแล้วไง
ก็ถือว่าให้มีสติในการทำมาหากินทุกชนิด
ครับ
เพราะว่าเราก็ ยังต้อง หากินเพื่อ และก็ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ส่วนรวมแต่ต้องมีสติระลึกไว้เสมอและที่ จะต้องทำต่อไปนี้จะแก้ไขอย่างไรเพื่อให้หายเจ็บหายปวดหายทรมาน
ให้โอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าต่อไปไม่ผ่านคราวนี้นะใส่หัวไปให้ไกลเลยแหละค่ะไม่ต้องมาเจอหน้ากันลงนรกค่อยว่ากันแล
แสดงว่าครั้งที่แล้วไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติจริงจังใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เหม่อลอย
ใช่แล้วแหละหนาพูดมากคิดมากด้วยนั่นแหละค่ะไม่สนใจใส่ใจหนาแหละท่านแลอันขี้เกียจตัวเป็นขนเลยท่านเอ๋ยไม่ค่อยยอมลุกมาสวดมนต์เลยนั่นแหละหนาเอาแต่หมกอยู่ในเต็นท์ตลอดนะค่ะข้าเห็นหนาเอ่ยขานเช่นนั้นเอ๋ย
ก็มานะครับ
มาเต็มที่เปล่าตั้งใจเต็มตัวเปล่าหรือว่า
ก็มาสวดมนต์ทุกวันทุกวันแหละครับ
มาทุกวัน
ครับ
มาทุกวันแต่ไม่ใช่ทุกเวลา อย่าเอ่ยขานเถียงกันหนาแหละนั่นหนอเจ้าอย่าเถียง
เขาเห็น
ครับครับครับ
ไปใหญ่เลยนั่นแหละพอ
ผู้เห็นอยู่แล้ว
ครับครับ
เดินผ่านหน้าก็รู้อยู่แล้ว
เจ้าตั้งใจไหมเล่าหนอแหละนั่นแหละ
มาก็อาจจะมาใจอาจจะล่องลอย ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะจบสักที และตอนนี้ข้างนอกเป็นยังไง เรา
รวมถึงอารมณ์ด้วยท่านเอ๋ย
อารมณ์ไม่ชัดเจน
เอ่ยปากเลยหงุดหงิดนั่นแหละหนอ
ครับ ใจวิวไงไม่รู้
อารมณ์ร้อนพลั้งปากไปด้วยนั่นแหละพอบันทอนหนอบุญที่มีหมดไปเลย
ฟืนเอา ฟืนเอาอดทน
เอาเป็นว่า ดูจาก พฤติกรรมแล้วก็อาจจะไม่ชัดเจนแต่ถ้าดูจากจิตใจแล้ว ก็คงจะไม่ได้ มีความมุ่งมั่นไม่ได้มีความขยันหมั่นเพียร เอาจริงเอาจังกับบุญกุศลก็ทำไปขอให้ได้ทำตามกติกาใช่ไหมก็เลย ดูแล้วพลังงานของจิตไม่เพียงพอ
อันนี้ผมไม่ค่อยจะรู้ด้วยบางทีผมก็ตั้งใจจะตั้งใจให้มันหลุดพ้นถึงจุดนี้ให้ได้แต่ ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบว่ามัน เป็นเพราะอะไรนะครับบางที
มันไม่สงบใช่ไหม
ใช่ครับ
ความไม่สงบเกิดขึ้นก็เลยทำให้เบื่อหน่ายด้วยใช่ไหม
ความสงบใช่ไหมท่าน
ก็ส่วน
ใช่แล้ว
ทำไมไม่เกิดขึ้นใช่ไหมหนาเพราะกรรมเจ้ามากมายในราคาจะมองหาใครที่ใดกันนั่นแหละอันความสงบท่านเอ๋ยให้รู้เลยอยู่ในใจเรานั่นแหละหนาเราต้องการหรือคุณคิดอะไรคะเราหมายปองอะไรหนากันเล่าแล
ใช่แล้ว บางทีมันก็ยังมีเรื่องอะไรอยู่ในใจเช่นอยากจะไปทำอันนั้นออกไปแล้วจะทำอันนี้ห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ แล้วก็ คาดหวังเรื่องนั้นเรื่องนี้มีเปล่า
ก็มี
มีก็เท่ากับว่า ถ้าเขาไม่ได้ตัดอารมณ์เป็นนักบวช
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ต้องนิ่งเฉยเลยนั่นแหละนะถ้าอยู่ในบริเวณตอนนี้ครับจิตใจหนาควรอยู่ตรงนิ่งนั่นแหละไม่ควรเอาสิ่งใดสิ่งอื่นเอ่ยมาเอื้อนเอ่ยอยู่ในใจในหัวหนาควรจะมุ่งมั่นรู้กรรมเราแหละครับทำไว้มากมายหนาแหละท่านแล
ต่อไปเนี่ยถ้าได้ตั้งใจบวชต้องบอกกับตัวเองเลยว่าฉันเป็นพระแล้วเรื่องทางโลกฉันตัดขาดไปแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสละเลยแล้วสินะทำได้ช่วยงานทุกอย่างครับภาวนากันนั่นแหละถึงข่าวต้องเข้าภาวนาต้องเข้าหาพระธรรมนั่นแหละหนอให้จิตใจมันก่อนเก่านั่นแหละพออย่ามุ่งหนอว่าแต่อยากไปข้างนอกไกลนั่นแหละ
ครับครับ บางทีบางครั้งผมอยู่บ้านบางทีมันไม่มีงานผมก็อยากจะ ตัดออกแล้วผมจะเข้าไปทางวัดเลยอะโกนหัวบวชไปเลยแหละครับ บางที ใจผมเป็นไปแบบนั้น
มันแค่บางทีไง
ใจไปบ้าน
โกนหัวบวชเป็นอารมณ์และท่านเอ๋ย
มันเป็นบางทีเป็นอารมณ์หรอครับ
ไม่ใช่เป็นบาง
ไม่แน่ใจเลยด้วยสติหนา
เป็นบางนั่นเลยแหละครับ
ก็นั่นคืออารมณ์
เพราะเบื่อเห็นข้างนอกวุ่นวายคราอยากจะหนีนั่นแหละหนาแหละท่านแล
ที่ผมไปคิด
หนีไปก็ไม่ได้ท่านเอ๋ยเพราะหนีไปไม่ได้เลยนั่นแหละหนาอันความร้อนมันอยู่ตรงอกนี้คราไม่ได้อยู่ที่หนาโกนหัวห่มผ้าเหลืองหรอกท่านเอ๋ย
มันไม่เกิดอะไร
ตัดใจเป็นพระไปเลย
ครับ
ทิ้งเรื่องทางโลกไปเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าจะไปได้หรือเปล่า
ไม่ต้องสนใจว่าเรื่องงานจะมีหรือไม่มี
จะอยู่ได้หรือเปล่าจะทำยังไงดีอนาคตตัดไปเลยอนาคตไม่เอา
ครับ
เอาปัจจุบันอย่างเดียวเข้าใจเปล่า
อีกอย่างผมมันตัวคนเดียวด้วยครับแยกกับ พี่ พี่น้องมาอะไรมาเช่าบ้านอยู่ในเมืองเพื่อจะ
พี่น้อง
มาทำงานตั้งตัวหาเงินไปปลูกบ้านมา เนี่ยครับ
ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นกรรมและการมาบวชก็คือการบวชใจด้วย
ผมจะ ครับ ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
คือ
หาให้ตายก็ไม่มีหรอกบ้านเอ๋ยถ้ากำเลยยังผูกคออยู่นั่นหนาหาให้ตายก็ไม่มีแรงได้หรอกครับ
ตั้งใจทำตรงนี้ ออกมาแล้วจะได้ดี
กายสังขารนั่นหนาเริ่มทรุดโทรมแล้วสิแล
เป็นว่าณเวลานี้มีข้อตกลงปฏิบัติทำกายทำใจทำพฤติกรรมเป็นพระ อย่างอื่นไม่ต้องคิด
ครับผม
ไม่งั้นก็ ไม่ได้อะไรเลย พลังบุญก็ไม่เกิดขึ้น เวลาก็เสียไปอีก ตามนี้อ้าว
ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาถอยออกจากหลังได้ไหมครับ
ไม่อย่าเพิ่งขอ ทำก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวเขาพิจารณาเอง
พอดี โลภ หวังก่อน ทำแล้วต่อรอง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็
ไม่ใช่เมื่อคืนนี้ผม อดทนและกั้นปวดไปหมดเลย
ก็ปู่ก็บอกว่าให้อยู่กับทุกขเวทนาไงเราต้องรับกรรม
ครับครับ
ไม่ทราบว่ากี่วันครับ
ท่านเทวดาต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ต้องเตือนก่อนท่านเอ๋ยให้เข้าใจเลยตรงกันนั่นหนาหากไม่ตั้งใจนั่นแหละครับยังอยากให้หายหนาดังใจแน่ อันหนอยังไม่ทำลงมือแท้ มาขอดีก่อนนั่นแหละหนอจะไม่ผ่านก็ตรงนี้นั่นแหละเพราะกิเลสหนออยากได้เกินตัวไง
เข้าใจยัง
คือ
ครับทำก่อนก็ได้ครับ
ยังไม่ทันอะไรต่อรองซะแล้ว
ครับไม่มีการต่อรองครับ
นี่แหละท่านเอ๋ย
ทนต้องทนเอาเจ็บก็ต้องทนเอา
เหตุผลเลยไม่จบนั่นแหละนะจึงไม่ผ่านเข้าการนั่นแหละครับหวังข้างหน้าก่อนนั่นแหละเอ๋ยความเสียสละกับนึกผิด สำนึกผิดที่คิดทำนั่นหนอไม่เคยมีในใจนั่นแหละพอขอให้กูหนอหายก่อนได้ไหมเอ่ย
เรียกร้องเรียกร้อง อ้าวตอนนี้ตัดเรื่องทั้งหมดออกไป
เจ็บก็ปล่อยมันเจ็บ ปล่อยมันไป
ณเวลานี้จะต้องทำอะไรบ้างท่านเทวดาใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ฟื้นครับ
ต่อไปท่านเอ๋ยถ้ามันเลยย้อนคิดนั่นแหละนะถ้าจะเปลี่ยนแปลงเดินตามเรามา ให้มันหนาภาวนา120 วันแน่
หนักกว่าเดิม
อยู่ไปได้ไม่มี
มีสองอย่างท่านเอ๋ยรอดเลยกับตายคาที่หนา นี่แค่สองอย่างนี่นั่นแหละค่ะให้มันหนาเลือกเอาทางใดทางหนึ่งเอ๋ย
จะเอา120หรือจะตายกับที่
แล้วแต่เวรกรรมครับ
เอาเป็นว่าณเวลานี้120วันตั้งใจทำคิดว่าตัวเองตายไปแล้วละกัน ไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรมากไม่ต้องคำนวณ
อย่าคิดไปมากคิดไปไกล
คิดเกิน
ทำไปก่อน
ครับ
ไม่คิดอะไรกันนักหนา
ถ้าคิดเยอะมันจะไม่มีกำลังใจเข้าใจป่ะ
คิดแล้ว มันไม่เป็นนักบวชไง คิดแล้ว
คิดแล้วใจออกไม่มีกำลังใจหลวงพ่อ
คือว่า คือว่าหลวงพ่อครับ พอสิ้นเดือนผมเช่าบ้านเอาไว้ใช่ป่ะเย สิ้นเดือนมา ผมต้องจ่ายเขาทุกเดือนทุกเดือนงั้นถ้าผมไม่จ่ายผมต้องกลับไปอะเอาขนของอะเข้าไปในบ้าน
ย้ายของ
กลับบ้านที่พ่ออยู่นะครับแล้วผมถึงมาได้
งั้นเธอไปขนก่อนเลยของเยอะเปล่า
ก็ขนของออกไป
ก็ประมาณหนึ่งอะครับ
ของเยอะป่ะ
มันก็มีตู้เย็นที่นอนมันก็ตู้เสื้อผ้า
บ้านอยู่จังหวัดอะไร
ที่เมืองกาญเนี่ยก็เข้าไปอยู่ไซโยก
ย้ายของไปสู่เมืองกาญเลยเพราะ120วันก็ปาเข้าไปต้อง4 เดือนแล้วนี่
ครับอยู่ในตัวเมืองกาญก็ต้องย้ายของไปที่อำเภอไทรโยค
ก็รีบไป
นะฮะ
แล้วพอจบนั้นแล้วก็มาทำไป
จะได้ไม่ต้องพิพะวงจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าฟรี
ก็น้องมันก็เหมือนจะกีดกันด้วยจะไม่ให้เข้าบ้านด้วยอะ
น้องไม่ให้เข้าบ้านอีก
บอกกูไม่ได้เข้ากูเอาของมาฝากไว้บอกงี้
ต้อง
ก็กรรมแหละท่านแลเคยทำไว้ทุกอย่างนั่นแหละนะนี่กรรมมันถึงขัดขวางทุกอย่างคราปิดกั้นหนาทุกอย่างแหละท่านแลเขาต้องตั้งมั่นและแก้ไขท่านเอ๋ยอดทนเลยสู้นั่นแหละหนามีความเพียรอดทนอดกั้นนั่นแหละครา
ก็
อดทนต่อไป
จึงจะผ่านละวางหนาได้นั่นแหละ
ก็ ถือว่าเป็นเวรกรรมทำมาในอดีต
ครับผม
ซึ่งเราก็จะต้อง
ทั้งอดีตด้วยปัจจุบันด้วย
บอกกับตัวเองว่า ฉัน หมดทางไปแล้วฉันไม่หวังอะไรแล้วอยู่ไปวันๆ ไม่งั้นก็ ต้องอยู่วันๆอยู่ด้วยและอยู่กับพร้อมกับความเจ็บปวดอีก
ใช่
ใช่ครับ
และพร้อมกับความสูญเสียทุกอย่างเลย
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่แบบนี้
ต้องยอมรับสภาพตัวเองครับ
ก็อาจจะไม่เจ็บปวด ไม่ได้สูญเสียอะไรแต่ว่าไม่ต้องไปหวังเรื่องอนาคต
ครับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครับ
อ้าว
อืม
ข้าวของมีเยอะเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องแล้วท่านเอ๋ยแค่ชุดขาวสองชุดพอแหละนะมันทำได้ไหมเล่าคราให้มันนั่นแหละนะมันตั้งใจภาวนากันนั่นเอ๋ย
ได้
อ้าว ตั้งใจภาวนาตามนี้
ครับก็ 120 วันเดี๋ยวผมกลับ
กลับไปแล้วเมื่อไหร่กลับมา
วัน
เราไปขนของเสร็จเข้าบ้านเสร็จก็กลับมาเลย
3 เดี๋ยวผมไปเคลียร์ทางกับน้องสาวก็
เออ
34นี่แหละครับวันที่5จะมา
อ่า
ถ้าวันเคลียร์เสร็จไวกว่านั้นผมก็จะมาก่อนครับ
ดีดีดีตามนี้ ชุดขาวอย่างเดียวตั้งใจบวชแล้วกัน
ครับ
ไม่เกินวันที่
120 วัน
10 เนาะ
ไม่ถึง
วันที่ 5
นะ
ขอบคุณท่านเทวดาณการนี้ ได้ช่วยเหลือมนุษย์บรรดาสรรพสัตว์และดวงวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านเทวดาน้อยใหญ่ทีมงานบริวารได้สร้างกุศลขอให้มีแต่ความผาสุกขอให้มีบุญบารมีมีฤทธิ์มีเดชขอให้มีแต่ความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดเทวดาจงเจร
ถึงิการแล้วท่านเอ๋ยมากล่าวลาเลยแล้วแหละนะถึงการเราเหล่าเทวดา
ญ
มากราบลาท่านแล้วแหละสิบัดนี้การงานอันหน้าที่หมดลงที่ตรงนี้แล้วสินะ อันขอลาขึ้นบนสวรรคราวันใหม่นะมาใหม่กันอีกนั่นเอ๋
สาธุขอบคุณท่านเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ
ย